สวัสดีครับผม SevenDoY นะครับวันนี้ไปรับ พ่อพันธุ์สีสาตัวใหม่นะครับจากพี่ชายมานะครับ พี่ชายที่ให้เจ้า ทศกัณฐ์มานะครับเป็นพี่ชายของผมนะครับ วันนี้ไปรับตัวนี้มาครับลูกผสมน้ำหนึ่งนะครับไก่บ้านทับแม่ไก่ป่านะครับแล้วก็ไปจับในป่ามานะครับตัวนี้จับมาเต็มป่ามาตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับเป็นสีสาแบบนี้ครับผมเป็นลูกผสมนะครับ ขันเพราะมากนะครับผม ตัวนี้เลยครับ ตัวโปรแกรมที่จะเพาะลายต่อไปก็ตัวนี้นะครับ นี่เลยครับสีสาออกสวยๆนะครับขันเพราะมากตัวนี้เป็นไก่หนุ่มนะดูเลยครับนิดเดียวเอง นะครับขันเพราะมากครับตัวนี้ มาฟังดูว่ามันจะขันไหมนะครับ นี่เลยครับอย่างเพราะครับผม ถ้าขันในป่านี่ผมย่องแน่ครับ <laughs> ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่สายย่องนะครับ ตัวนี้นี่เสียวโดนยิงมากครับเสียงนี่ป่าเลยนะครับลูกคอมาเต็มครับ อีกรอบนะครับ จะขันไหมครับ สวยมากครับตัวนี้สี ลูกออกมานี่สวยแน่นอนครับตัวนี้ เอาไว้เดี๋ยวผสมกับแม่น้ำสองนะครับ นี่เลยครับเสียงสุดยอดครับเสียง บอกเลยว่าเสียงเพราะมากครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ เสียงป่าเลยครับจำครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นี่เพาะเลยครับ ใครอยากได้ก็จองได้เลยละ ผมเพาะแน่นอนครับลายต่อไปนี่เลยประมาณพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะครับลงเพาะแน่นอนครับตัวนี้ นะครับ